สวัสดีครับผมเซลต้นซูบารุพระรามสองนะครับวันนี้ต้นก็จะพาไปทานร้านอาหารอร่อยย่านพระรามสองนะครับร้านนี้มีชื่อว่าร้านเจ๊หมายเกาเหลาต้มเลือดหมูนะครับจะอร่อยแค่ไหนไปชมกันครับ
เราวิ่งออกจากโชว์รูมซูบารุพระรามสองมานะครับ วิ่งมาถนนพระรามสองจะวิ่งเข้าซอยอนามัยงามเจริญนะครับ หรือ search Google Map ร้านเจ๊หมายเกาเหลาต้มเลือดหมูนะครับ หลังจากเข้าซอยมานะครับ วิ่งมาในซอยประมาณร้อยเมตรนะครับ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือครับ พอมาถึงร้านนะครับ ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาที่เรามาเป็นช่วง สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ คนจะเยอะมากนะครับ แนะนำลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้ามานะครับให้มาช่วงเช้านะครับ ร้านจะเปิด หกโมงเช้านะครับ ถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ ร้านนี้ก็เป็นเจ้าดังย่านฝั่งธนครับ ทางร้านนะครับก็จะมีเมนู signature นะครับ นั่นก็คือตัวเกาเหลาเลือดหมูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวหมูกรอบนะครับ ให้เลือกรับประทานด้วยนะครับ ก็จะมีซุปยาจีนนะครับ จะเป็นตัวเยื่อไผ่กับตัวมะระนะครับ แล้วก็จะมีตัวหมูหลบแดดนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างอร่อยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะขายเป็นขีดครับ ขีดละ แปดสิบ บาทครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับ จะเป็นตัวเมนูขาหมูนะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งอาหารจานเดียว หรือจะเป็นกับก็ได้นะครับ สามารถเลือกสั่งได้เลยครับ ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะเราแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็แวะตามรอยต้นมาได้เลยนะครับ ต้นขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ความอร่อยระดับคุณปัญญาห้าดาวเลย